มันเจอดุนพิสบาร์นะเว้ยคือตัวนี้ต้องเปิดครบน่าจะโหดมากเลยนะพี่ว่า เอ๊ะโอ้โหเข้ามามองฟ้าเลยกะมัดแล้วได้กินคนปวดแถวนี้น่าไม่มีกันเหรออยู่ไหนกันนะ เราต้องควบคุมกาก่ยอดเนี่ยเอาไงเราขอใย้งผู้พันนะมาเดี๋ยวผู้พันมามาหนี่ผู้พันขอสักหน่อยแล้วกันเนะขอชาร์จใส่สักหน่อยได้ไหมมานี่เลยโคตัวขอไล่ ว์าไปนู่นนั่นแหละครับผมโอ้โหดูดูดูร์าดิอะไรอ่ะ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 ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ อะไรอ่ะอาลุดกูว่าแล้วไงว่าอยู่เป็นยังน้อเป็นแบบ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 ลุดไปเลยมามข้างหน้ามีคนปั่นเจนนะนั่นไงล่ะ ชี้อะไรไม่ฟังชี้ทำไมฮะชี้ทำไมไม่เชืเอ่อเออชงมาชี้อะไรอะไรอ่ะ <c oughs> มานี่มาเอา้ไม่ต้องรอนะจ๊ะเจสมลีเจอดุพิศวาสแทงหลังไงไงโดนแทงคืน <c oughs> เดี๋ยวมันเจ็บปวด,ดวรวดร้าว นั่นแหละับผมอือชอดไปอย่าซันีมเจออย่างนี้ วันนี้เจ๊วันนี้เลยเจ๊สักดีเฮ้ยเอ้อเอ้อตบใส่หน้ากูเลยเจอจ้าหัวสะท้อนแสง ดิสบายเข้าไปไงเจสมลีอย่าอย่าุูาขึ้นมานี่เมื่อกี้อะไรทิ้มหลังเราเหรอฮะสบดีนะเออเออเอออะไรฮะอะไรฮะเอ้ ไปเลยมันนี่มามันนี่มาเอาหมวยเดี๋ยาหมวยมันน,นี่มาไปอยาช่วยเพื่อนไหมไอคนดึงลุกเองได้เหรอโอ้เยี่ยมจังเลย ลูกเองได้ว่ะเฮ้ยเป็นธรรมดาิเฟิร์กลุกไม่เป็นไรนะมานี่มาเอาหมวยวันนี้มาเอาหมวยมาเอาอาหมวยแล้วกันนะอยากได้เอาหมวยเนี่ยนี่ มาหมวยจ้าปดีจ้าดูพิศวาสเข้าไปเออยี่กันแล้วเหรอเยี่ยมมากมารอานะคะเดี๋ยวไม่ได้ค่ะ3 5 0มพันห้า,หา 3, มาเอานะคะเพื่อนๆมาช่วยกันนะ you know เจ๊เจ๊ไม่มาดูหน้าดูหลังเลยเจ๊ เจ๊หผมนไอ้เจ๊ไปละ <c oughs> ใครบอกเจ้ามึงเนี่ยแหละบีบกันสองคนเนี่ยนะแหละเรียกว่าบีบผู้บีบคู่บีบคู่บีบคู่เอาจริงดิเอาจริงดิเอาจริงดิ นะวัดไปสวัสดีหลุดวงโครจรนะจ๊ะวิ่งผ่านหน้าผ่านตาคนอย่างนี้ได้ยังไงเอ้านะมวยมารู้ซะแล้วว่าข้าเป็นใครมาแล้วเหรอเดโทมัสมานี่มาเดโทมัส <c oughs> <c oughs> ไม่ตายซะสาวรู้เลยแล้วกันตายตายดิ้นเลยนะคะดิ้นให้หลุดนะจะได้วิ่งเล่นก,กันต่อมานี ถึงกะเนี่ยไกลไปรอเปล่าไป,าาไปคนนะึงไปแต่ทุกคนเนี่ยอย่ามาอ่านไม่อ่าชัดนะจ๊ะสอรี่ด้วยคนงสุดท้ายอยู่ไหนนะอยู่ท่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่แล้วเขาอยู่ไหนไม่ใช่พ่ออยู่ตรงนี้เขาอยู่ไหนอะ่ะผมไม่มีวิสเ์เลยไง ไหนอ่ะต้องช็อตอยู่แล้วแหล่ไหนอไหน,ไห,นหนูต้องมาโดนแขวนนะ ไหนวะ này Đi này Đi tay mấy âu Mày thật lắm Ra ลงท่อตบ <laughs> มือให้เขาเลยครับลงท่อไว้เฮ้ยเฮเฮ้ยเฮ้อาตายนี่ทำไมขึ้นสเตตัสว่าตายวะแล้วตะกี้มันขึ้นขึ้นข้างล่างตะกี้ให้มันออกว่าลงท่อก็คือแห้งตายสรุปคืออะไรวะเออมางงๆงง,งงดีเหมือนกัน இத்துடன் இந்த செய்தி அறிக்கை நிறைவு பெறுகிறது